หมอช้างทำนาย 3 ปีนักษัตรเฮงสุด รับตรุษจีน 2567 เมื่อ sanook Horoscope ได้พบหมอช้าง ทศพร ศรีตุลานักพยากรณ์ชื่อดังในงาน The Great Chinese New Year 2024 งานฉลองเทศกาลตรุษจีนสุดยิ่งใหญ่ รับปีมังกร ในเครือเซ็นทรัลพัฒนา จึงรีบคว้าโอกาสพูดคุยกับหมอช้างถึงปีนักษัตรเฮงสุด รับตรุษจีน 2567 ปีมังกร จะมีปีนักษัตรใดบ้าง ชวนทุกท่านอ่านคำทำนายได้ที่นี่ ตรุษจีนปีนี้ปีที่ต้องเรียกว่าสมพงษ์กับปีมังกร จะมีอยู่ 3 ปีนั่นคือปีชวดปีวอกและปีระกา โดยระบบนักษัตรปีชวดกับปีวอกดีพอๆกันเป็นคู่ปีที่จะได้รับความช่วยเหลือมีมิตรที่ดีมาช่วยอะไรที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาก็จะคลี่คลายลง และเป็นปีที่มีความก้าวหน้ามากขึ้น อีกปีหนึ่งก็คือปีระกาน่าจะเป็นปีที่สุดในปีมะโรงนี้ ด้วยเหตุผลแรกก็คือปีที่แล้ว ปีระกาเป็นเจ้าภาพของการชงในปีเถาะแต่พอเข้าสู่ปีใหม่นี้แล้ว นอกจากพ้นในเรื่องของการชงแล้ว เขายังเป็นปีที่ได้รับความเกื้อหนุนที่ดีกับปีมะโรงดังนั้น ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งก็จะเป็นปีระกาที่ดวงดีสุด นอกจากนี้หมอช้างยังฝากถึงผู้ที่เกิดปีจอที่เชื่อกันว่าเป็นปีชงในปีมะโรงนี้ด้วยว่าในปีนี้ปีจอถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด แต่ให้เข้าใจตลอดว่าปีชงมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีนานถึง 12 ปีจะมาสักครั้งหนึ่ง ไม่ได้มากันบ่อยอย่างที่หลายคนกังวลใจกันหากความเชื่อใด หรือวิธีการใดที่เชื่อหรือทำแล้วทำให้ตนเองเดือดร้อนก็ควรหลีกเลี่ยงอย่าเชื่อเพียงเพราะฟังตามเขามาดังที่พระพุทธเจ้าเคยสอนเอาไว้ sanook Horoscope ยังคงมีคำทำนายดีๆดวงดีที่ตรงกับปีเกิดของท่านมานำเสนอขอให้ทุกท่านดวงดีดวงเฮงรับตรุษจีนกันทั่วหน้า